สวัสดีครับผมนายอดิสรนะครับผมวันนี้จะมาสอนวิธีการตั้งค่าหน้ากระดาษในแต่ละรูปแบบต่างๆนะครับผมของ Google Docs นะครับผมวิธีแรกนะครับการตั้งค่าหน้ากระดาษนะครับให้เราเข้าไปที่คำว่าไฟล์ครับผมทางด้านซ้ายบนตรงนี้นะครับคลิกซ้ายหนึ่งทีครับ เมื่อเข้ามาแล้วนะครับให้เราสังเกตที่เมนูด้านล่างนะครับที่มีคำเมนูที่ชื่อว่าการตั้งค่าหน้ากระดาษนะครับผม ให้เรากดคลิกซ้ายเข้าไปครับ ในหน้านี้นะครับเราสามารถเลือกได้นะครับ ว่าเราต้องการจะตั้งกระดาษให้เป็นแนวนอน แนวตั้งนะครับ หรือว่าขนาดของกระดาษนะครับ แล้วก็สีของหน้านะครับผม แล้วก็ขอบต่างๆนะครับผม เราสามารถตั้งค่าตรงนี้ได้เลยนะครับ ตามที่เราต้องการนะครับผมบางทีในการตั้งค่านี้นะครับ อยู่ที่ว่าเราต้องการรูปแบบแบบ ของกระดาษให้ออกมาเป็นรูปแบบไหนนะครับ บางทีอาจจะมีรูปแบบฟอร์มของกระดาษนั้นแบบตายตัวอยู่แล้ว เราสามารถตั้งค่าตามที่เราต้องการได้เลยนะครับ เมื่อเราตั้งค่าเสร็จแล้วนะครับ ให้เรากดตกลงครับผม ในส่วนต่อมานะครับผมส่วนที่2นะครับคือ ส่วนของการแทรกหัวกระดาษและท้ายกระดาษนะครับผม ในเมนูนี้นะครับ ให้เราเลือกคำว่าแทรกครับผม ทางด้านซ้ายบนเหมือนกันนะครับ ทางแถบเมนูข้างบนนะครับ ให้เราเลือกนะครับ จากนั้น สังเกตที่คำว่าส่วนหัวและส่วนท้ายนะครับผม ถ้าเราต้องการที่จะแทรกส่วนหัวนะครับผมให้เรากดคลิกซ้ายเข้าไปที่คำว่าส่วนหัวตรงนี้ครับผม เท่านี้ก็จะเป็นการแทรกส่วนหัวกระดาษแล้วนะครับผม ส่วนการแทรกส่วนท้ายกระดาษก็เหมือนกันครับผม ก็คือกดตรงนี้เหมือนกันครับผม ที่เมนูเดียวกันเลยครับผม ขั้นตอนต่อไปนะครับ จะเป็นขั้นตอนการแทรก เลขหน้ากระดาษครับ ให้เราเลือกสมมุติเราต้องการจะแทรกที่ส่วนหัวนะครับ ให้เราเลือกส่วนหัวนะครับ เราต้องการที่จะแทรกให้มันอยู่ทางด้านขวา ให้เราก็กดคลิกตรงนี้นะครับ จัดข้อความชิดขวานะครับผมเมื่อเราเลือกแล้วนะครับ ให้เรามาที่เมนูแทรกครับผม ต่อมาให้เรามาที่คำว่าหมายเลขหน้าครับ เราสามารถเลือกดูได้นะครับผม ว่าเราต้องการจะใช้แบบไหน สมมติเราต้องการที่จะแทรกหมายเลขหน้าอยู่ที่ด้านขวาบนนะครับ ให้เราเลือกอันแรกนะครับ เท่านี้ก็จะเป็นการแทรกหมายเลขหน้ากระดาษทางด้านขวาบนแล้วนะครับผม ในส่วนต่อมานะครับ การตั้งค่าครับผมรูปแบบต่างๆนะครับ ของส่วนหัว ส่วนท้ายกระดาษ หรือว่าจะเป็นเลขหน้ากระดาษนะครับ ส่วนหัวเราสามารถตั้งค่าได้นะครับผมว่าเราต้องการให้ขนาดมันเท่าไหร่นะครับผมให้เรามาที่คำว่ารูปแบบครับผม ต่อมานะครับ ให้เราสังเกตที่เมนูคำว่าส่วนหัวและส่วนท้ายนะครับผม ให้เรากดคลิกซ้ายเข้าไปเลยครับ เมื่อกดคลิกซ้ายเข้ามาแล้วนะครับ เราสามารถเลือกได้นะครับว่า เราต้องการให้ส่วนหัวนั้นมีขนาดเท่าไหร่นะครับผม สังเกตนะครับ มันจะวงเล็บว่าเซนติเมตรจากด้านบนก็คือให้เราเลือกได้นะครับผม สมมุติผมต้องการเป็น 0.9 นะครับผม เราก็พิมพ์ได้เลยครับว่า 0.9 นะครับ ด้านล่างเราต้องการให้สัก 0.9 เหมือนกันนะครับผม เราก็พิมพ์ได้เลยนะครับ จากนั้นเรากดใช้ครับ สังเกตนะครับว่าส่วนหัวของกระดาษนั้นจะมีขนาดที่เล็กลงนะครับผม ในส่วนต่อมานะครับ คือการตั้งค่าหมายเลขหน้านะครับ ให้เราไปที่รูปแบบเหมือนเดิมครับผมหัวข้อรูปแบบนะครับ จากนั้นให้เราเลือกหัวข้อคำว่าหมายเลขหน้าครับ เราสามารถเลือกตำแหน่งได้นะครับผมว่าเราต้องการ ให้ส่วนหัวให้ตำแหน่งของหมายเลขหน้านะครับ อยู่ที่ส่วนหัวหรือว่าส่วนท้ายนะครับ สามารถเลือกได้ว่าต้องการให้แสดงในหน้าแรกหรือไม่นะครับ แล้วก็เลือกได้ว่าต้องการให้เริ่มที่ตัวเลขที่เราสมมติผมต้องการเลือกตัวเลขที่2นะครับผม และอยู่ที่ส่วนท้ายนะครับ ผมก็ตั้งค่าตามนี้นะครับ แล้วกดใช้ครับ สังเกตนะครับ หมายเลขหน้ากระดาษก็จะ หล่นมาอยู่ที่ส่วนท้ายของกระดาษนะครับ แล้วจะเป็นเลข2นะครับผม เท่านี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับ ขั้นตอนวิธีการตั้งค่าหน้ากระดาษต่างๆของ Google Docs นะครับผม เป็นการตั้งค่าเบื้องต้นนะครับ หวังว่าคลิปวิดีโอนี้นะครับ จะมีประโยชน์ต่อผู้ใช้งานและผู้ที่ได้รับชมวิดีโอนี้นะครับ ขอบพระคุณครับ